สวัสดีค่ะเนยค่ะ ที่โชว์รูมตี๋รถสวยรถยนต์มือสองของเรานั่นเอง เห็นหน้าเนยนะ ก็ต้องรู้กันอยู่แล้วว่าเนยจะพามาชมรถเข้าใหม่กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นี่เลยคันนี้ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย นะ รุ่น Black Edition Caliber ทู นั่นเอง ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า วี จี Turbo นะ นี่รถสวยมากนะคะ คันนี้บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยลักษณะพิเศษของเขาเนี่ยเยอะแยะมากนะ รวมไปถึงชุดแต่งแล้วก็สติกเกอร์รอบคันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มชมด้านหน้าตัวรถกันเลยนะ นี่ค่ะ เริ่มจากอ่ะด้านหน้าเลยแล้วกัน เป็นตัวกระจังหน้าของเขาจะมาในรูปแบบสีดำเงาแบบนี้นะสำหรับ Black Edition ในส่วนถัดมาของโคมไฟ โคมไฟของเขานะ ก็จะเป็นลักษณะเขาเรียกว่าโคมรมดำนะลูกค้า จะมาแบบแต่งออกดุดันเท่ๆหน่อย ภายในก็เป็นดวงไฟลูกแก้ว แอล อี ดี แบบนี้ มาพร้อมไฟ Daylight Daytime นะคะ ส่องสว่างได้เลยนะ ส่วนถัดมาเป็นในช่องไฟตัดหมอก ตัวนี้ก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แล้วก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่ากรอบดำเงาแบบนี้เนาะ แล้วก็ด้านข้างตัวรถกันบ้าง อ่า มาถึงในด้านข้างตัวรถ เริ่มจากล้อแม็กอลลอยของเขาเลย ตัวนี้เนี่ยเป็นแม็กเดิมนะ แม็กโรงงานสีดำเงา ขอบ สิบแปด นะ แม็กและยางใหม่เลยนะ คันนี้มาพร้อมกับซุ้มล้อสีดำด้านแบบนี้ ทั้ง สี่ ซุ้มล้อนะ รอบคันไปเลย รถสวยมากสภาพดีนะ เดี๋ยวมาดูในส่วนด้านข้างตัวรถกันนิดนึง อ่า ส่วนกระจกข้างของเขานะคะ นี่เลย มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี แล้วก็มีตัดส้มแบบนี้ ลักษณะพิเศษของเขาเนี่ยนอกจากจะมีสติกเกอร์รอบคันแล้วนะ แล้วก็ยังมีตัวดำตัดส้มแบบนี้รอบๆคันจะเห็นได้เลยนะ แล้วก็ส่วนบันไดข้าง อ่า บันไดข้างมีมาให้จากศูนย์โรงงานแบบนี้เลย มีตัดส้มเช่นกัน รถสวยมากสภาพดีนะคันนี้ เป็นตัว King Cab นั่นเอง อ่ะ ลักษณะพิเศษของ Navara เอ็น พี สามร้อย หรือว่า Black Edition รุ่นนี้คือแคปของเขาเนี่ยสามารถเปิดได้กว้างมาก กว้างกว่ารถกระบะปกติทั่วๆไปนั่นก็คือ เก้าสิบ องศานั่นเอง นี่แบบนี้เลย อ่า กว้างมาก รุ่นอื่นเนี่ยจะไม่สามารถเปิดกว้างได้ขนาดนี้นะ ลูกค้าบอกเลย นี่ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนด้านท้ายของตัวรถกันบ้าง ว่ามีลักษณะเป็นยังไงกันบ้าง ด้านท้ายนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหลังแล้วก็กันชนตัวนี้มีติดมาให้เลยนะ เป็นกล้องที่ติดมาจากศูนย์กล้องแท้ๆจากโรงงานเลยนะ สภาพดีแล้วก็คุณภาพสูงเลย เดี๋ยวเราไปชมตัวรถด้านในกันดีกว่าว่าจะสวยงามขนาดไหนค่ะ ค่ะ ถัดมาในส่วนด้านในตัวรถกันบ้างนะ ค่อนข้างกว้างขวางแล้วก็นั่งสบายมากๆนะคะ ลูกค้าคอนโซลกว้างมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มจากพวงมาลัยกันเลยเนาะ พวงมาลัยของเขาเนี่ยเป็นพวงมาลัย power สามารถปรับขึ้นลงได้เท่านั้นนะ ไม่สามารถดึงเข้าดึงออกได้ ปรับได้แค่ขึ้นกับลง แล้วก็มีฟังก์ชันพวงมาลัยมาให้นะ เป็น cruise control หรือว่าฟังก์ชันลิงก์นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัวเรือนไมล์เรือนไมล์ของเขาเนี่ยจะมีทั้งลักษณะเป็นดิจิตอลที่เป็นตัวแสดงผล แล้วก็ตัวเรือนไมล์ที่เป็นตัวเข็มบอกกิโล ของเขาเนี่ยคันนี้นะคะ ไมล์วิ่งมาแค่ สี่หมื่นหกพัน กิโลเท่านั้น ตรงนี้บอกเลยว่ารับประกันไมล์แท้แน่นอน ถ้าไม่แท้เอามาคืนนะ แล้วก็ถัดมาในส่วนของ ฟังก์ชันเครื่องเสียงกันบ้างอ่าฟังก์ชันเครื่องเสียงเนี่ยเขาก็จะมีจอมาให้ ตัวนี้เนี่ยจอจะเป็นจอโรงงานเป็นเครื่องเสียงเดิมๆ แต่ว่าจอของเขาเนี่ยจะไม่ใช่ระบบ touch screen นะ ก็จะเป็นจอปกติทั่วๆไป วิทยุก็สามารถฟังได้ทั้ง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ทั่วๆไปเลย แล้วก็มีช่องเสียบไฟต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี หรือว่า เอ ยู เอ็กซ์ นั่นเอง ในส่วนของจอเนี่ยจะเป็นทั้งจอที่โชว์ของเครื่องเสียง แล้วก็เป็นจอที่โชว์ในตัวของกล้องหลังนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบแอร์ ระบบแอร์ก็จะเป็นระบบแอร์แบบธรรมดา ก็คือระบบแอร์แบบอนาล็อกนั่นเอง เป็นแบบระบบมือหมุนนะ แล้วก็มีปุ่ม เอ ซี กดเพิ่มความเย็นอะไรปกติเนาะ คันนี้นะมาด้วยเอ่อเขาเรียกว่าเป็น ฟังก์ชัน push start หรือว่ากุญแจ keyless กุญแจอัจฉริยะป้องกันการขโมยนั่นเอง คันนี้นะขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดาหรือว่า manual เป็นเกียร์หก speed นะ แอบกระซิบบอกเออคุณลูกค้านิดนึงว่าท่านใดที่กำลังจะหัดขับเกียร์ธรรมดา Black Edition รุ่นนี้นะบอกเลยว่าคลัตช์เนี่ยเหยียบนิ่มมากไม่แข็งเหมือนรุ่นอื่นๆทั่วๆไป ใครที่หัดขับเกียร์ธรรมดาเนี่ยเริ่มจาก Black Edition คันนี้เลยก็ได้นะอ่าถัดมาในส่วนของตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสภาพดีแบบนี้เลยนะ เนื้อนิ่มนั่งสบายดูแลรักษาง่าย เดินด้ายด้วยสีส้มแล้วก็มีตะข่ายตัดแบบนี้สวยงามมากนะคะค่ะ ถัดมาในส่วนของช่องวางแก้วน้ำหรือว่าช่องเก็บสัมภาระต่างๆ นี่มีมาให้นะ แบบนี้เลย ด้านในเนี่ยก็จะมีช่องเสียบไฟอีกหนึ่งรูเช่นกันนะคะ สวยมากกว้างแล้วก็นั่งสบายที่สำคัญเนี่ยด้านหลังนะ กว้างมากๆ แล้วก็ Black Edition เนี่ยเขาเป็นกระบะรุ่นแรก ๆ ที่นำนวัตกรรมมีแอร์หลังมาให้ รุ่นอื่นๆเนี่ยเริ่มทำตามกันแล้วนะ แต่ว่า Black Edition เนี่ยจะเป็นรุ่นแรกเลย แอร์เนี่ยเย็นถึงใจด้านหลังแน่นอนเนาะ แล้วก็ในส่วนของฝั่งคนนั่งนะคะ ตรงนี้เนี่ยพอดึงลงมาปุ๊บอ่าจะมีกระจกมาให้ ตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งกระจกมีไฟให้ แต่ว่าในส่วนของคนขับเนี่ยจะไม่มีนะ จะเป็นตัวบังแดดธรรมดา ใครที่แบบเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยสามารถนั่งแต่งหน้าบนรถได้เนาะระหว่างให้แฟนขับรถไปรอติดไฟแดงอะไรแบบนี้นะคะ รถสวยสภาพดี แล้วก็ราคาไม่แพง ถ้าเกิดใครสนใจกำลังมองหา Black Edition สีดำแบบนี้อยู่ก็โทรหาเนยได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ค่ะ ถัดมาในส่วนตัวเครื่องของเขาเลยนะ ตัวนี้เครื่องยนต์ สอง จุดห้า วี จี Turbo นั่นเองบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆ ดูได้เลยจากตัวเครื่องนะ คันนี้เนี่ยรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยระบบเบรกมี เอ บี เอส มาให้นะ ปลอดภัยหายห่วง เป็นแบบหน้าดิสหลังดำนั่นเอง แล้วก็ตัวเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างของเรารับประกันนะ ดูได้จากน็อตแล้วก็แก้มรถยนต์ทั้งสองข้าง ไม่มีร่องรอยการลื้อแงะหรือว่ารอยเบี้ยวแต่อย่างใดนะคะ ตรงนี้รับประกันได้ว่ารถเนี่ยไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนใครที่สนใจนะ คันนี้ราคาเปิดขายเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ตอนนี้นะมีโปรโมชั่นส่วนลดให้ลูกค้าด้วย สองหมื่น เท่ากับว่าคันนี้เนี่ยจะเหลือราคาขายเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง ใครที่สนใจนะ รีบฝากเบอร์กันเข้ามาหรือว่าโทรหาเนยก็ได้ บอกเลยว่าป้ายแดงเนี่ยราคาอยู่ เจ็ดแสน กว่าบาท คันนี้เนี่ยประหยัดเงินในกระเป๋าได้ไปอีกหลายแสนเลยนะคะ รถสภาพดีแบบนี้ยังไงรีบเข้ามาก่อนที่รถจะไม่อยู่นะอ่าสำหรับวันนี้เนี่ยเนยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วถ้าเกิดว่ามีรถเข้าใหม่รุ่นไหนยังไงเนี่ยจะพามาชมกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ